อะไรปะ
ครับ
เบิ้งเบิ้งพี่น้องเขามาเบิ้งใกล้ๆโอ้นโอ้ยคักอีหลีคักอีหลี พี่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 น้องพี่พี่ โอ้น โอ้นว้ายคักอีหลีคักอีหลี เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆ โอ้ยถืออีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ไปทางหน้าไปทางหน้าครับไปทางหน้าครับโอ้ย ไปทางหน้าครับผม เอ้ยของแท้ครับของแท้พี่น้องของแท้ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง เอ้ยปลดแล้วอยู่บ่นี่ นี่ครับผมนี่ครับ โอ้ยนี่นะครับบ้านเฮาหากินเป็นสิละนะครับ มายามมองครับพี่น้องมายามมอง นะครับ
ครับ
เบิ้งเบิ้งพี่น้องเขามาเบิ้งใกล้ๆ โอ้น โอ้ยคักอีหลีคักอีหลี พี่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 น้องพี่พี่ โอ้น โอ้นว้ายคักอีหลีคักอีหลี เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆ โอ้ยถืออีหลีพี่น้องเอ้ย ถือคักถือคักพี่น้องถือคัก โอ้ย แก้วขนาดพี่น้องแก้วขนาด มองน้อยพี่น้องมองน้อย ปวดปวด ปาด จานซ่อนจานซ่อนพี่น้องเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดกครับเฮ็ดปลาแดก งานเป็นไดบาทนี่ หูบอหากินนี่หาง่าย มันหาง่ายกว่าผู้สาวผุนหากิน <laughs> ตอน โอ้ย
ปิ้งไอ้เหี้ย
นี่ นี่ เอ้ยมวนมวนพี่น้องมวนน้ำท่วมกันยังสี่นะครับ โอ้ย ตัดก่อน ปิ่งตั้มใส่บักทั่วเนาะพี่น้อง จวดๆเลย ถือขนาดครับพี่น้องถือคือเก่าครับโอ้ยมวนอีหลีครับอยู่บ้านนี่ นะครับเบิ้งเบิ้งคุณแย่งแย่งคุณแย่งคุณ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลีพี่น้อง น้ำขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องปูนมือกองแย่งไปปูนเบิ้ง น้ำขึ้นหลายแห้ง เอ้ย ตัดตัดตัด เบิ้งพี่น้องเบิ้ง อุ้ย เป็นพุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องเอ๋ย นะครับเอ้ย นี่ครับผม เอ้ยหมานขายอีหลีครับ <laughs> ใส่หม่องใส่หม่องครับผม <laughs> เห็ดปลาแดกครับผม